สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับเราอีกแล้วนะคะอ๋อไม่ใช่พบกับเราสิเป็นคลิปแรก ของการทำช่อง YouTube วันนี้เราจะมาเล่นเกม Emoji Maker เย้ เดี๋ยวเราลองเปิดกล้องก่อนนะคะว่ามันเปิดกล้องได้ไหมเดี๋ยว อ่ะเปิดกล้องนะคะสวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะแต่นอนอยู่ อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่น วันนี้เราจะมาเล่น เกม Emoji Maker กันนะคะทุกคน ซึ่งเกม Emoji Maker ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็น มันจะมี2แอปก็คือแอปนี้กับแอปนี้ แอปหนึ่ง อันนี้จะเป็นแอปหนึ่ง อันนี้จะเป็นแอป2นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแอปหนึ่งก็คือแอปนี้กันนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นรูปที่เราเพิ่งทำให้เมื่อกี้นะคะ น่ารักไหมนี่เนี่ยรูปตรงนี้เลย เห็นกันไหม เห็นกันไหม
อะไรเหรอพี่ ไหนเหรอ
เราก็จะกดรูปบ้านนะคะ แล้วก็ไปเล่นอีกทีเนาะ ใครอยากได้แบบไหน อยากให้เราทำยังไงให้เนี่ยขอมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้แบบสุดฝีมือเลย เนาะ
Anh coi em là cả bầu trời, làm gục ngã một lá sầu đời.
เดี๋ยวนะมันเป็นโฆษณาเราเอาออกไปแล้วนะคะ เข้าเรื่องอะไรดีกว่า วันนี้นะคะเราจะใช้หน้าแบบหน้ากลมๆเลยนะคะ แบบนี้ เอาไว้ตรงนี้เลยนะคะทุกคน
มันขึ้นแบบว่าพุ่งสูงเลยนะ
ขยายนิดนึง นี่ถ้าเกิดว่าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ย อยากได้แบบไหนเนี่ย comment บอกได้นะคะ comment ด้านล่างได้เลย ต่อไปมาเลือกตากันดีกว่านะคะ ตาเราจะเอาเป็น เอาแบบที่เราใช้บ่อยๆเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้แหละ ใช้บ่อยอยู่แล้วอันเนี้ย เพราะมันดูน่ารักดีนะคะทุกคน เอาไว้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราใช้ตลอดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตามันต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปคิ้ว คิ้ว อันนี้ได้ไหม อันนี้ก็ดีนะคะ นี่แบบนี้ก็น่าจะได้อยู่ แหละ มั้ง ต่อไปปากนะคะ ปาก เอาแบบยิ้มยิ้มอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตึงดึงอ่ะต่อไป nose จมูกเอาอันที่ปกติใช้อยู่แล้วนะคะ อันที่ปกติเราจะใช้ ต่อไปเลือกแก้มค่ะ เลือกแก้ม แก้มเอาแบบนี้ น่ารักดี นะคะ
อ๋อร้านกาแฟสด
แต่ละอันมันก็จะดูซ้ำกันนิดนึงนะคะ
ทำไม
ซ้ำกันนิดนึงซ้ำกันนิดนึง
โอ้ทำไมมันต้องกินนะ
นั่นแหละค่ะ
กาแฟ
อ่ะ
สวัสดีครับ
มือ เรามาเลือกมืออ่ะ mini heart อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ mini heart นี่นามันเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ทำดีกว่า
ไม่มัน
จริงๆทำได้นะเนี่ย
แต่ว่าแมลงวันเขาเป็นคนที่แมลงวันชอบตอม
ทำได้นะเนี่ย
นอกจากแมลงวันแล้วมีผึ้งต่อที่ชอบมาตอมหมูแถวอะคือเข้าแถวกัน10 คนใช่ปะเขาจะเป็นคนที่โดนแมลง
แต่ไม่ทำ แต่ทำไปแล้วอะ อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ทำไมสีผิวกับ
หรือว่าชาเขียว
หน้ามันเป็นอย่างนั้นนะทุกคนไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่น่าใช่นะ
น้ำพยาแมลงวันอะไรชาเขียว
ไม่เหมือนกันเลย อ่ะ
น้องมากินชาเขียวบ้านดอย
ต่อไปทรงผมไม่เอานะคะเราจะใช้
ชาเขียวผมเอา ลาเต้มัคคิอาโต้
ทรงผมเนี่ยเราจะใช้เป็นหนวดแทนนะคะใช้หนวดแทนทรงผม
100%
ก็คือเราจะไม่ใช้เราจะไม่เลือกทรงผม
อืม
เราจะเลือกหนวดแทน ลองอันนี้ มันได้ไหมไม่ได้นะคะทุกคนหนวดคือเขาจะให้มาหลายทรงมากอันนี้หนวดหรือ
ให้ทุกคนแต่เปรี้ยวกว่า
แค่นี้หนวดเหรอคะไม่น่าใช่หนวดนะเราว่า
สองเลยเหรอน่าทำ ลองทุกอัน
อ่ะเราจะลองอันนี้นะคะว่ามัน
ทำไมมันดูเนืดๆมันดูเนืด
หนักเลย มันจะผมมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอาดีๆนะคะอันนี้จะเอาดีๆล่ะ
อ๋อ
ลองอันนี้คือลองเฉยๆนะ
อ่า
อันนี้ได้ทุกคน อันนี้ได้ มันได้
โอ้แต่มันไม่มีความหวานนะเปรี้ยว
มันได้ หรือเปล่า ต้องใช้คำว่าหรือเปล่านะคะทุกคน
อ๋อ
เราอยากปรับคิ้วอะทุกคน ขอปรับคิ้วแป๊บนึง
แห้ง
เดี๋ยว
คืออะไร
มันคือบลูเบอร์รี่เหรอคะ
กดคิ้วเอ้ยอันนี้เรากดคิ้วแล้วนะ
อาจจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ เราต้องใช้อุณหภูมิต่ำนะคะ เพื่อที่จะรักษาแบบผลประโยชน์ของมันเอาไว้เยอะๆนะคะ
ไม่
อร่อยไหม
ไม่เคยกินอย่างนี้เลย
อันนี้ไงคิ้ว
อธิบายไม่ถูกอ่ะมันจะเป็นรสชาติแบบ
ลูกเกดเหรอ
มันไม่เปรี้ยวมันไม่ได้หวาน มันจะแบบ เหมือนเบอร์รี่ที่แบบว่าเคี้ยวได้อะ
อ่ะ ใส่ผมเลยได้ไหม
มันแบบไม่ถูกอ่ะจริงๆกินมาหลายอันแล้วเนี่ยหมด
เยอะ
อร่อย
มันหนุก
อ่ะประมาณนี้ก็ได้แต่ว่ามันอาจจะบังตาไปนิดนึงนะคะไม่ค่อยสวยนะ อันจริงๆก็ไม่สวยเลยแหละมาต่อไปหมวกเอาเป็นอันนี้นี่แหละอันนี้คือจะใช้บ่อยมากในการทำหมวกเนาะ เพราะมันน่ารักอะ อันนี้คืออันเดียวที่ถูกใจ
หล่อแล้ว
ต่อไป blow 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 blow
เดี๋ยวนี้โลกสวยแล้ว นะ แปลกๆแล้วเนี่ย แล้วทำให้เขาคิดอะ
ต้องดูก่อนนะคะหุยผ้าพันคอไว้ตรงนี้ได้ไหมไม่น่าได้
ผมไม่มีทางชอบผู้ชายผมชอบแค่สองคน พี่คะแนนพี่จองเท่านั้น ผู้ชายคนอื่นจะไม่ชอบเลย
เราจะติดโบไว้ที่หมวกได้ไหม
ผมว่านะดีนะ
ก็ได้นะเพราะว่าเราก็ทำบ่อยอ่ะ
ใช่ไหม
ต่อไปพื้นหลัง
ดีมาก
พื้นหลังนะคะ
ดีมากครับ
พื้นหลังเราจะใช้ใน อนุญาต พื้นหลังเราจะใช้ในรูปที่เราบันทึกมาทั้งหมดเนาะ
ก็ไม่ถึง
พื้นหลังเอาแบบไหนดีนะ พื้นหลังเอาแบบนี้ดีกว่า
โอ้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ตกใจ
ชั่วโมง
ตกใจเลยเนาะ
อ๋อแย่ครับ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอ้ยใครส่งอะไรมา
สวัสดีครับ
ตกใจเลย เอาพื้นหลังใหม่ดีกว่า เอาอัน
อ๋อครับผม ถ่ายรูปหน่อย
ไหนดีทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็ได้อะ ไม่ดี
ใช่หรอ
อ่ะเอาพื้นหลังเปล่าๆแบบ
ใช่หรอ เพราะว่า
อ่ะอันนี้ก็ได้นะ
เขาคิดว่า
เอาพื้นหลังเหมือนหน้าปกเลยดีไหมอันนี้ก็จะเหมือนหน้าปก
ใช่ไหม
เดี๋ยว อันที่
ก็ผมบอกแล้วต้องเรียนภาษาเกาหลี
ไม่เอาดีกว่าเอาแบบนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยว ขอหาก่อน
ใช่แล้วไปยัง
อ่ะ จริงๆแบบนี้ก็ได้อยู่นะ
ไปที่
แบบนี้ก็ดีเอาแบบนี้แหละ เนี่ยแบบนี้น่ารักดี แบบนี้น่ารักดีนะคะทุกคน
ครับตอนนี้ครับ
แต่ไม่ต้องตั้งชื่อน้องหรอกมั้งเพราะว่าขี้เกียจตั้ง แหละ
Tired of sending boring emojis? This app has tons of different emojis and stickers for you to choose from, and you can even create your own sticker with
รอก่อนนะคะ โฆษณาเอ้ากดได้แล้วเหรอ
ให้มาก่อนเร็วๆอย่าเพิ่งล้ม
อ่ะ โอ้ยขอโทษค่ะโทษทีค่ะใครอยากให้ทำแบบรูปแบบไหนเนี่ยก็บอกมากันได้นะคะ comment มากันเยอะๆนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ใช่ใช่สบายกว่าไหม
เดี๋ยว
เอาล้างทิ้งเลย
บ๊ายบายเรื่องไม่ปิด
ใช่ใช่
ขอมากันดีๆนะคะ
สบายกว่า
ถ้าเกิดว่าใครพิมพ์อย่างอื่นมาแต่ไม่ได้ขอก็คือ
สบายกว่าไหม
จะ ไม่ไหวจริงๆอะทุกคนอะ
ใช่แล้ว
ขอมาได้นะ
Stop playing with them, Riot. And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party.